วันนี้มาช็อปข้าวโพดอยู่ที่อำเภอหัวปวกนะครับ เดี๋ยวเรารอดูตอนรถกลับออกมานะครับ อันนี้คันนี้ของพยับการช่างนะครับ นนท์ศิลาฟาร์มเอามาจัดแสดงนะครับ <laughs> จะว่าซื้อมาใช้แล้วนะครับ ใส่ข้าวโพดนะครับ เป็นข้าวโพดประมาณนี้นะครับ ข้าวโพดช็อปอาหารสัตว์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางโน้นกัน วิ่งกลับมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นธุรกิจใหม่ของนนท์ศิลาฟาร์มนะครับ ก็เป็นธุรกิจเก่าของที่อื่น แต่เป็นธุรกิจใหม่ของผมนะครับ ผมหาลูกค้ารายใหม่นะครับ ข้าวโพดของผมออกมาเนื้อชิ้นงานค่อนข้างจะละเอียดเหมาะสำหรับแพะนะครับ นวัตกรรมหัวนอกนะครับ มีตัวตบเม็ดในตัวนะครับ เม็ดข้าวโพดจะไม่ออกมาเป็นเม็ดเวลาน้องๆกินเข้าไปนะครับก็จะออกมาเป็นแบบ ตอนนี้ฉับออกมาจะเป็นแป้งออกมาเลยนะครับ ตบมาเป็นเม็ดเล็ก ๆ เลยละเอียดละเอียดเลยครับ เต็มอุ้มแล้วนะครับวิ่งกลับมาแล้วฮะ กำลังจะออกมาเทนะครับ ข้าวโพดมันรู้พื้นล่างนะครับ จะให้ดีเลยต้องใส่ปุ๋ยไว้นะครับ จะช่วยได้เยอะเลย เนี่ยขึ้นดำแล้วนะครับ เด็กๆอาจจะชอบนะครับ คนโตก็ชอบครับ ยิ่งคนทำข้าวโพดช็อปนี่โคตรชอบเลยนะครับ ไวครับ วันหนึ่งผมเกี่ยวอยู่ประมาณ 30 ไร่นะครับ โดยประมาณเลยนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ 210 นะครับ เอามาเกาะโบนะครับ เป็นเครื่องฮีโน่นะครับ ตัวนี้ยังต้องมีการแก้ไขตรงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ยังไม่โอเคนะครับ แต่ชิ้นงานก็ถือว่าเสถียรพอสมควรแล้วนะครับ ก็ ดำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หนึ่งดำนี่น้ำหนักอยู่ประมาณ ตัน7ตัน8นะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับข้าวโพดประมาณ85วันนะครับดำหนึ่งก็อยู่ประมาณตัน7ตัน8ตอนนี้ยังรับจ้างอยู่แถวหน้าพระลานสระบุรีอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ แล้วก็ลพบุรีวังม่วงก็ไปนะครับ แต่ตอนนี้พอดีเคลียร์งานแถบทางบ้านอยู่นะครับพอดีมารับงานไว้ทำตารางลงโปรแกรมนะครับ ก็เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นรถช็อปของเฮียพยับนะครับพยับการช่างไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรหรอกนะครับ แต่ได้รถมาใช้งานนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับนี่นะเบอร์โทรนะครับ หน้าตารถก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เก็บเกลี้ยงนะครับใบหงแห้งมันเก็บขึ้นรถไปหมดนะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยดี ครับ นี่เราก็พยายามเกี่ยวให้ลูกไร่นะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็คือไปส่งบางทีชิ้นงานมันไม่สวยเราก็ไม่อยากเอาไปส่งนะครับ ก็คนทำก็อยากได้เงินครับ แล้วเขาทำแล้วมันลุกล่างอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาวิธีแก้ไขนะครับ ลูกไร่นะครับ แล้วครั้งต่อไปก็ไปศึกษาเทคนิคกันให้ดีนะครับ เวลาทำเข้ามาจะได้ข้าวโพดที่สวยๆนะครับ นี่ก็ข้าวโพดประมาณนี้นะครับ นี่ข้าวโพดที่อายุประมาณ 85 วันนะครับ 80-85 นะครับ มีฝักมีเม็ดพร้อมนะครับ ไม่ใช่ว่าเกี่ยวต้นแก่ต้นอะไรไปนะครับ ต้นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วเป็นชิ้นงานช็อปละเอียดนะครับ โอเคนะครับ นี่อีกแปลงนะครับ